อยู่กันครบเลยนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วมึงจะขายหรือไม่ขาย
ฉันไม่ขาย
จะขายหรือไม่ขาย
ฉันไม่ขาย
เฮ้ย ภาษาไทยเขาพูดออกชัก เขาไม่ขายไม่ขายหรือจะมาเล่าหรือทำอะไรอ่ะ
โอ้โห ฟังออกด้วย พูดยังพูดไม่ชัดเลย มายุ่งได้ด้วยแปะ ไปขายซาลาเปาไป
ก็มาหมกแล้ว
ยังไงก็ไม่ขาย
โอ้โห
ถ้าไม่ขายพรุ่งนี้กูเผา
จะทำไม
เผากุ้งเลี้ยงอาเจกมันเหรอดีข้าจะได้กินด้วย
พ่อ
ฮะ
ว่าไงเฮีย ขายหรือไม่ขาย
เอ็งนี่มันหน้าด้านมาจริงๆนะเอ็งมากี่ครั้งข้าก็ไม่ขายข้าก็ไม่ขายเอ็งยังจะมาอีกเอ็งมาถามคำนี้ข้าก็พูดได้คำเดียวว่าไม่ขาย
ถ้าไม่ขายพรุ่งนี้กูเผา
มึงอยากมาเผามึงมาเลย
มึงจำคำพูดไว้นะพรุ่งนี้กูเผาแน่ แล้วเจอกัน
จำไว้ แม่งเอ้ย เฮ้ย มีปัญหาเหรอ
น้ำจิ้มน้อยชิบหาย
งั้นโดนแน่ เปล่าครับแว่นบนขนมจีบครับ
พ่อ ฉันอยากจะรู้จังเลยอ่ะเขาจะเอาอู่เราไปทำอะไรอ่ะ
มันจะเอาไปทำบ่อน
เออเอางี้ไหม
เอาไง
เราไปแจ้งตำรวจ ให้มันจับพวกมันเลย
กฎหมายอะทำอะไรพวกมันไม่ได้หรอก แต่เราจะไม่ไป เราจะอยู่ที่นี่ เราจะตายที่นี่ เพราะนี่คือบ้านของเรา
เลี้ยงไว้เท่าแก่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออก ถ้าเราออกทางออกไว้แล้วเราก็ไปเข้าทางทางเข้า ไม่ตลกใช่ไหม เห็นเคียงแล้วอยากทำให้ขำ
จะไป ง่ายเครียดกินดีกว่า